สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเฟซนะคะวันนี้หนึ่งมีอะไรดีๆมาแนะนำให้ สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะถือ คิดว่าเป็นเขาเรียกอะไรฮะประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงที่จะพูดวันนี้มันเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดจากตัวเองทั้งๆที่ทั้งหมดเนี้ยหนึ่งไม่เคยที่จะมองมันเลยมองข้ามกับเรื่องพวกนี้นะคะมันคือ
อืม
จะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเสริมเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะและอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนสนิทกันเนี่ยเป็นคนแนะนำเพราะว่าทุกวันนี้เพื่อนคนนี้เป็นตัวเปรียบเทียบที่ดีมากอายุเท่ากัน
อื ม
อะไรเท่ากันหมดหมายถึงว่าการทำงานอะไรของเธอเนี่ยก็มีความแบบว่า ยังไงอะ คือใช้ร่างกายเยอะอะแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมเขาเองโดยที่เราก็แอบมองอยู่ห่างๆว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเราก็เลยอยากอันนั้นเลย
อืม
ไม่ได้แล้วเว้ยเราไม่ยอมเพราะตัวเราเองเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราก็ อยู่ในวัยเดียวกันเนี่ยเราก็จะไม่ยอมให้สุขภาพเราแย่ลงไปกว่านี้เพราะตัวเราเองเราต้องทำงานเราต้องใช้สมองใช้ร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรล่ะที่จะเข้ามาทำเสริมให้เราเนี่ย
คุณเหน่งคุณเหน่งใช้สมองทำอะไรบ้างคะ
ดูดี สุขภาพแข็งแรงสมองคือคุณหนึ่งต้องนั่งออกแบบชิ้นงาน
อ๋อข้างหลังข้างหลังคุณเหน่งอย่างเงี้ยเหรอคะพวกหมวกอะไรเงี้ยเหรอ
คุณหนึ่งต้องวางแผน พวกหมวกพวกอะไรอย่างนี้ไงฮะ
อ๋อสวยมากเลย
ทีนี้เราจิ๋มเชื่อไหมว่าเราไม่ได้มองตรงนี้เลยว่าสิ่งที่เราทำมันไปเนี่ย มันไปทำให้ร่างกายเราเนี่ย
เสื่อมลง
เสื่อมลงเสื่อมลงทุกวันเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
คุณจิ๋มก็เลย วิ่งเข้ามาแนะนำเรื่องพวกนี้นะคะ
แนะนำใช่ ค่ะค่ะก็ เมื่อกี้คุณเหน่งถามถึงที่มาของมากิเออ
มากิค่ะเอาเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนคือเนี้ยพูดง่ายๆเลยลัดขั้นตอนว่าเนี่ยหนึ่งก็เลยต้องหันมา
รับประทานมากิ
รับประทานตัวนี้เพื่อช่วยในเรื่องของการล้างพิษ
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าคุณจิ๋มบอกว่า อะไรพูดมาสิ
ก็ เราอ่ะมนุษย์เราอ่ะเกิดจากเลือดเนาะ
อืม
ถ้าเลือดเราไม่สะอาดนะมันก็ทำให้ตับเสื่อม
อืม
เพราะตับเนี่ยคือองค์รวมของร่างกาย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคุณจิ๋มบอกว่าตับเนี่ยมันเปรียบเสมือน center ของการควบคุมระบบทุกอย่างในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าตับไม่แข็งแรง
อืม
ไตไม่แข็งแรงมีสารตกค้างมีอะไรเยอะๆโดยที่ตัวเราไม่มีการล้างพิษเลยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่
มันก็จะทำให้ระบบทุกอย่างในร่างกายมันสรวนมัน error
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดกับตัวหนึ่งเองเพราะทุกวันนี้ตัวเรารู้สึกเราเพลียเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรเราก็เลยต้องบอกเฮ้ยจิ๋มไม่ได้แล้วฉันอยากจะมากิแล้วล่ะนะคะ
อืม ดื่ม ค่ะ อื
ทีนี้สิ่งที่มันเคยเป็นกับตัวเองมาเนี่ยแล้วมันทำให้เราต้องมากินไอ้ตัวนี้อีกเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้กินโคลเจนใช่ไหมฮะ
ม
อ่าฮะ
ค่ะคอลลาเจนค่ะ
แล้วมันก็ดีขึ้นเพราะคอลลาเจนช่วยเรื่องตาเพราะก่อนหน้านี้หนึ่งไปยิงเลเซอร์ตามาหนึ่งเป็นเขาเรียกวุ้นตาเสื่อม
อ๋อ อ๋อ
แล้วแค่เดือนเดียวเองนะคุณทุกอย่างดีเข้าที่ปกติ
วุ้นตาก็ดีขึ้นไม่แสบตาไม่เจ็บตา
ดีขึ้น ไม่แสบตาไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมด้วยนี่ก็เลยตามมาติดๆกับไอตัวนี้
อื ม อ๋อ
ซึ่งจริงๆไอตัวมากิตัวเนี้ยมันเป็นน้ำสกัดเย็นนะคุณเป็นสกัดเย็นจากผลไม้ตระกูลบลูเบอร์รี่
12 ชนิด
กิน 12ชนิดแล้วพี่จิ๋มบอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเบาหวานเพราะคนที่เป็นเบาหวานกินแล้วมันก็ลดคนที่เป็น
อืม
ความดันมันก็ลดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าที่หนึ่งพูดวันนี้มันมีสาระไหมสำหรับคุณ
อื
ใช่ไหมคุณก็เอาไปคิดดูแล้วกัน
ม ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดกับตัวหนึ่งที่หนึ่งเบื่อที่สุดคือการไปหาหมอ
อืม
เสียเวลามากกับการทำงานกับการที่เราใช้มากิในราคา 3,200 บาทเนี่ยแล้วมี2ขวดนะคุณเดี๋ยวพี่หนึ่งจะให้ดูขวดจริงของมันเนี่ยสวยงามนะนอกจากขวดสวยงามแล้วเนี่ยข้างในมันก็เป็นน้ำมากิเนี่ยคุณมีรสชาติหวานนะเข้มข้นเวลาทานเนี่ยเขาจะมีแก้วเป๊กซึ่งเป็นตัวมันไม่ได้หยิบมาเนาะมันเป็นแก้วที่เขาจะมีไอ้นี่ให้เราเลยว่าอยู่ต้องกิน ในสเปคประมาณแค่นี้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น เราคิดว่านี่แหละเป็นอีกขั้นหนึ่งของการดูแลตัวเองนะคะเราจะไม่เสียเวลาแล้วกับการที่ต้องวิ่งไปหาหมอ
แล้วคุณเหน่ง ดื่มมากิอยากได้ผลลัพธ์อะไรคะ
อยากได้เรื่องของการล้างพิษเพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวนะเรื่องโบท็อกอะไรพวกนี้เราคิดว่าโอ้ไม่เอาอ่ะมานั่งฉีดอะไรต่ออะไรเข้าไปร่างกายเนาะอยากได้เรื่องการล้างพิษการดูแลระบบภายในของร่างกายเพราะคุณจิ๋มบอกมาแล้วล่วงหน้าว่ามันช่วยระบบต่างๆในร่างกายได้ดีนะฮะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ดูจากเฟซที่พี่จิ๋มเขาลงเนี่ยเราก็เห็น คนที่ดูแก่แล้วก็ดูแย่ยิ่งกว่าเราเนี่ยเขายังหายได้เลยคนที่เป็นเบาหวานถึงขั้นจะตัดขาตัดอะไรเนี่ยเขาก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ หนึ่งเชื่อว่าเป็นการตอบโจทย์ได้สำหรับหลายๆคนที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามานะคะติดต่อมาแล้ว หรือว่ายังไงดีล่ะอ่ะเดี๋ยวหนึ่งให้เบอร์นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงจะเขียนลงหน้าเฟซให้อีกเนาะเพราะถ้าพูดตรงนี้บางคนอาจจะไม่จำก็ได้เนาะใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าเฟซดีไหมคะ โอเคนะคะแล้วเจอกันนะคะมีอะไรโทรมาปรึกษาคุยกันแล้วเดี๋ยวยังไงจะให้คุยกับพี่จิ๋มนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายเจอกันนะคะสวัสดี